เตรียมพบกับงาน อว. JOB FAIR 2025 งาน JOB FAIR ที่ครบที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจัดโดยกระทรวงอว เพื่อคนรุ่นใหม่และแรงงานทักษะสูง ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็ขนทัพตำแหน่งงานมากว่า 100,000 ตำแหน่ง จากบริษัทชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ มาที่นี่ไม่ได้มีแค่งานนะคะ แต่ยังมีการแนะนำหลักสูตรทั้ง Up Skill Reskill และ New Skill จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมเขาก็มาแบบครบเครื่องค่ะ ทั้งงานเวิร์กช็อปสัมมนา Speed Interview Instant Hiring เรียกได้ว่ามางานนี้นะคะ ก็ได้ทั้งสมัครสัมภาษณ์แล้วก็รู้ผลในงานเดียวเลยค่ะ แล้วที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็กิจกรรมสนุกๆ ให้ได้ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้รับฟังเสวนาดีๆ จากทั้งคุณท็อปจิรายุ CEO Bitkub คุณหนุ่ยแบไต๋และดรตินโพรักษา นักจิตวิทยาชื่อดังอีกด้วยนะคะ งานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ โดยในวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 นะคะ ก็จะจัดขึ้นระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ ก็จะจัดขึ้นระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ โดยตลอด 3 วันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้างานได้ฟรีค่ะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ทางลิงก์ที่ขึ้นไว้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ From Passion to Profession เปลี่ยนความฝันให้เป็นอาชีพจริง เตรียมตัวให้พร้อมเราไปพบกันที่งาน อว. JOB FAIR 2025 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ